สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเบนจะมาเปิดกุกระเป๋าให้ทุกคนดูนะคะ ก็มีตั้งแต่ราคาน่ารักนะคะ แล้วก็ราคาน่ารักปานกลางแล้วก็น่ารักมาก <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยซื้อกระเป๋าที่มันแบบราคาแบบแพงสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าจะมีใบไหนถูกใจทุกคนเหมือนกันบ้างนะคะ คือจัดของจัดไปจัดมานะคะ ก็ได้มานั่งอยู่ตรงพื้น <laughs> เอาตรงนี้แล้วกันมุมนี้แล้วกัน โอเค กระเป๋าเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋ามือสองอะทุกคน เพราะว่าเป็นจะเป็นแบบนักช็อปแบบโกดังญี่ปุ่นอะไรเงี้ย คือชอบมากแบบ enjoy มากกับการได้ไปเลือก เพราะมันราคาแบบไม่สูงมากอะไรเงี้ย เราสามารถแบบใส่แล้วก็ mix and match กับชุดต่างๆได้แบบเยอะอะ เรารู้สึกว่ามันเหมือนมีชิ้นเดียวบนโลก มันอาจจะมีหลายชิ้นนะ แต่ในความรู้สึกเบนอะเบนรู้สึกว่าแบบเราหากันจนเจออะไรเงี้ย คือมันเป็นดีไซน์แบบไม่เหมือนใคร อาจจะเป็นแบบไม่ได้แบบอยู่ในเทรนด์มากอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูใบแรกกันก่อนละกัน ใบแรกใบนี้นะคะ ได้มาจากโกดังญี่ปุ่นนะคะ ที่ขอนแก่น <laughs> เป็นใบที่สะพายแบบค่อนข้างบ่อยเลยทุกคน เนี่ย เป็นใบที่เบนนะคะสะพายบ่อย จริงๆแล้วมันจะมีผ้าแบบผ้าที่เป็น texture เดียวกันกับกระเป๋านะคะ ก็จะเอามาผูกกระเป๋าให้มีความเท่ขึ้นมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือจุของได้เยอะมากนะคะ สภาพดีมากทุกคน เป็นสภาพดีมากแล้วก็เป็นทรงที่แบบเป็นชอบอะ สะพายง่ายๆแบบว่า ไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าไปไหนก็ตามอะไรเงี้ย มันไม่ต้องกังวลนะทุกคน เพราะว่าราคาน้องอะอยู่ที่แบบใบนี้น่าจะ100มั้ง ใบนี้100บาทนะคะ เนี่ยให้ดูสไตล์เป็นประมาณนี้ เขาเรียกว่าผ้าอะไรอะ ผ้าลายดอกเหรอ ด้านในจุของได้เยอะแบบเยอะสุดๆอะ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องเอาใส่แบบโทรศัพท์นะคะ มันจะได้ไม่รวมกับของอย่างอื่น นี่นะคะใบแรกน่ารักมาก อ่ะใบต่อไปยกให้ใบนี้ ใบนี้นะคะทุกคน น้องแบบมีความแบบว่าขนปุยน่ารักนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือที่ชอบมากเพราะว่าอันเนี้ยมิกได้อีกชุดหนึ่งใช่ไหม และ นางใส่ได้สองทาง อันนี้ก็พลิกด้านนี้ก็คือจะใส่กับพวกชุดที่มันเป็นแบบว่าชุดยีนยีนนะทุกคนเนี่ย สไตล์แบบนี้นะทุกคน น่ารัก น้องน่ารักมาก อันนี้มันก็จะแบบสะพายด้านข้างไม่ได้ใช่ไหม มันก็จะแบบอะไรอย่างนี้ น่ารัก <laughs> ฉันแพ้อะไรอย่างนี้ ใบนี้น่าจะประมาณ50บาทนะทุกคน นี่นะคะ ใบละ50บาท เธอมันคุ้มเด้อ ต่อไปเป็นใบ นี้แล้วกันใช้บ่อย ใบนี้ค่ะ อันนี้ใช้บ่อยมากเธอ คือแบบที่ทำคลิปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะทำคลิปแบบว่า outfit of the day อะคือใส่อันเนี้ยทั้งสัปดาห์นะคะ ทั้งอาทิตย์เลย น่ารักแบบน่ารัก น่ารักมาก มันสวยแล้วก็มีความแบบว่า มันมีความแซ่บอยู่นะใบเนี้ย ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ดีมาก ใส่ของได้เยอะมาก มีซิปแบบช่องด้านในแบบนี้ให้ด้วย แล้วก็มีช่องเล็กนะคะ สะพายไปไหนก็คือ มีความแบบว่าสวยอะ <laughs> ต่อไปเอาใบนี้แล้วกัน ใบนี้เป็นทรงแบบเขาเรียกว่าทรงอะไรทรงขนมจีบเหรอ เบนจะชอบ mix นะคะ กับพวกที่เป็นพวงกุญแจ พวงกุญแจการ์ตูนแบบน่ารักอะอันนี้ 20 บาทนะทุกคน น่ารักมาก อันนี้เป็นของดิสนีย์โตเกียวนะคะ <laughs> คิดเอาเอง <laughs> คิดเอาเองว่าน่ารักมากนะคะ แบบนี้ แล้วก็เป็นสะพายแบบว่า มันก็เก๋อะทุกคน มันก็น่ารักอะใส่ของได้เยอะนะทุกคน แต่ว่ามันจะมีความ <laughs> ยุ่งยากนิดนึงนะคะ เวลาเราเปิด เนี่ย <laughs> เวลาเปิดมันก็จะมีความแบบว่าอีลุงตุงนางนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพื่อความเก๋แล้วก็ใส่ได้ <laughs> ใบต่อไปนะคะเอาเป็นใบนี้ละกัน กระเป๋าสาน ใบนี้เบนได้มาประมาณน่าจะ200กว่าบาทนี่นะคะ ใบนี้200กว่าบาท เป็นโกดังที่อุดร 200 บาทเนี่ย น่ารักมาก แบบ mix ในวันที่เราแบบว่าอยากไปเที่ยวแบบว่าเขาใหญ่ หรือว่าไปทะเลนะคะ ตอนไปทะเลเบนก็เอาใบนี้ไป มีสายยาวให้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอก ของที่เบนแบบว่าเลือกมาดีๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันราคาไม่ได้สูงมากอะเบนจะรู้สึกแบบภูมิใจ น่ารักมาก 200 กว่าบาทใบเนี้ย ต่อไปนะคะ ใบนี้ก็โกดังญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะทุกคน แอนแอน อันนี้ใส่ของได้เยอะมาก เบนก็เลยเอาเขาไปใส่พวกเครื่องสำอาง เวลาเดินทางก็คือใบนี้เลยจบครบทุกอย่างอยู่ในนี้ได้หมด กว้างแล้วก็เปื้อนด้วยนิดนึง <laughs> ข้างใน <laughs> เพราะว่ารองพื้นฉันนะคะ เนี่ยเลอะเลยยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ มีความปุยๆแบบนี้ น่ารักใบนี้น่าจะ100น่าจะ100เดียวนะคะ ต่อไปใบนี้ละกันทุกคน ใบนี้ก็โกดังญี่ปุ่นเช่นเคยนะคะ วันนั้นไปแบบว่าแกล้งๆไปเดินเล่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้น้องมานะคะ ทุกคนใบนี้คุ้มแบบคุ้มมาก เบนเอาใส่โน้ตบุ๊ก เนี่ย เบนเอาใส่โน้ตบุ๊กนะคะ ใบนี้ แล้วก็พวกของแบบไอทีเวลาเราไปทำงานอย่างเงี้ยนะ คือใส่ได้หมดเลยครบจบในกระเป๋าใบเดียว และก็ได้ตัวนี้มานะคะ ดอลลี่ ตัวนี้ก็ 20 บาทจากโกดังญี่ปุ่น <laughs> ภูมิใจ น่าจะไม่เกิน100อะ80 บาท เนี่ยใบเนี้ย 80 บาท และก็ใบนี้ค่ะ อันนี้จาก มีใบเสร็จ ใบนี้ที่เลือกน้องมาเพราะว่าชอบสีเขาอะทุกคน มันมีความแบบว่าวินเทจนะคะ แล้วก็เป็นมิกกี้เมาส์ด้วย เป็นโตเกียวดิสนีย์แลนด์ของแบบ ของญี่ปุ่นมือสองนะ เขาจะชอบมีความแบบว่ามีแบรนด์อะ เราต้องหาแบบเลือกดีๆอะทุกคนแล้วก็จะเจอน้องเองนี่นะคะ ใบนี้ก็มีความแบบว่าใส่คล้องแบบนี้ใช่ไหม และเหตุผลที่เบนเลือกมาก็เพราะว่าเบนเอามา match กับ ผ้าโพกหัว เดี๋ยวแป๊บนึงเบนบีบผ้าโพกหัว เอามา match กันทุกคนสีมันไปแบบในทิศทางเดียวกันนะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบทำ total look นี้เลย อะไรแบบนี้ไหมอาจจะแบบมีลุคอย่างนี้ แล้วก็ถือกระเป๋าเก๋ๆหนึ่งใบนะคะ ผมอาจจะเป็นแบบลอนมาม่า ว่าไปเนาะ ซื้อมาเพราะว่าเอามา match กัน ใบนี้ 40 บาทค่ะทุกคน ใบนี้ 40 คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ แล้วก็ใส่ของได้เยอะนะ เขาแบบไม่ใช่แบบใส่ได้นิดนึงเด้อ ใส่ได้เยอะนะคะ และหนังทุกอย่างคือดีมาก หนังดีผ้าดี นี่แหละเหตุผลที่เลือกเพราะว่า texture อะไรต่างๆมันดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันเข้ากับเราก็เอาเลย อีกแบรนด์หนึ่งที่เบนชอบเลยก็คือ ลีนอลาว เวลาทุกคนแบบไปเห็นอะไรเงี้ย จะรู้สึกว่าน้องเป็นแบบมีความหวานๆใช่ไหม ใช่ค่ะ มันมีความหวาน แต่ว่ามันจะมีบางใบที่เรารู้สึกแบบว่ามันไปกับเราได้อะมัน match กับเราได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ดูใบนี้นะคะ น้องลีนอลาว เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าที่ซื้อกระเป๋าแบบสีชมพู ทุกคนชมพูแบบตะโกน นี่นะคะ ใบนี้เป็นชมพูแบบว่า ชมพูแบบถูกต้อง เบนชอบมาก คือเห็นครั้งแรกเรารู้สึกแบบว่า เอ้ยน้องน่ารักจังอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่ามันก็หวานแหละ แต่ไม่ได้หวานเกินไป อาจจะใส่กับพวกสีขาวหรือว่าเป็นเดทในวันที่เราแบบว่าอยากจะ น่ารักอะเข้าใจไหม ก็สามารถแบบใส่ได้ แล้วก็ ใส่ของได้เยอะนะคะ แต่ว่าเราก็คิดแล้วคิดอีกว่าเราจะได้ใช้แน่นอนอย่างเงี้ย แล้วมันก็ได้ใช้จริงๆนะคะ เราถึงซื้อเขามา แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ ลีนอลาว ก็คือกระเป๋าตังค์ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ นี่ใช้มา1ปีแล้ว มีความแบบว่าสีซีดสีบางนิดนึงนะคะ น่ารักแบบ น่ารัก น่ารักมากนะคะ มีความแบบว่าเดซี่เดใจ <laughs> ดูโลโก้ลอกหมดแล้วเนี่ย ถ้าใช้มานานนะคะ แบบทนสุดๆ หนังทุกอย่างคือดีแบบดีมาก ทนมากนะคะ สะพายไปไหนแบบคนก็จะแบบบอกว่ากระเป๋าน่ารักอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นความภูมิใจ และก็ใบนี้ค่ะ ลูกรักอีกหนึ่งใบนะคะ ของ เทลูล่าไหม แบรนด์ IG ค่ะทุกคนที่ เป็นแบรนด์ IG ที่แบบค่อนข้างจะฮิตเหมือนกันนะ เขาออกมาแบบคอลเลกชันไหนก็คือปังปังแบบทุกคอลเลกชันเลยอะ ใบเนี้ยออกงานด้วยกันบ่อยมาก เวลาไปงานแบบว่างานแต่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะถือใบนี้ไป นี่นะคะ เบนสะพายครั้งหนึ่ง กับ กางเกงยีนที่มันแบบสีเข้ม แล้วเบนไม่รู้ว่าน้องอะดูดสี คือไม่คิดว่านางจะดูดอะลืมนึกถึง ดูดสีนะคะ ตามพวกเนี้ย เป็นสีแบบ น้ำเงินเข้มแบบน้ำเงินยีนอะ ฉันก็เลยตกใจมากเพราะว่าเพิ่งซื้อมาได้ไม่ถึงเดือนอะไรเงี้ย แล้วมันก็เปื้อนใช่ไหม ฉันก็ไปหา ก็ไป search ดูว่ามีน้ำยาหรือว่าอะไรที่แบบสามารถขัดกระเป๋าพวกนี้ได้ พอมาฉีดน้ำยาปุ๊บ มันก็เหมือนจะลบออกนะทุกคน ลบออกหมดเลย แต่พอน้ำยาแห้งปุ๊บก็คือเป็นคราบตามกระเป๋า เธอดูข้างหลังแบบ <laughs> เนี่ยมันเป็นคราบอย่างเงี้ย ข้างหลังคือแบบไม่น่าชมเลยอะ แต่ก็ ตอนนี้ก็ปล่อยๆแล้ว สะพายแบบใช้ได้ตามงตามงานอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็เป็นจุดเล็กๆที่คนแบบมองไม่เห็นหรอก แต่มันแบบช้ำใจที่เราไงว่า <laughs> ช้ำใจที่ตัวเองว่าแบบทำไมแบบดูแลไม่ดีเลยอะไรเงี้ย นี่นะคะ น่ารักมาก ใบนี้เป็นอีกใบหนึ่งที่ส่งไปให้เพื่อนเลือกสีช่วย <laughs> ไม่มีใครเลือกสีขาวให้เลย <laughs> ก็ได้สีขาวมาเหมือนเดิมนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นราคาแบบขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้สูงแบบสูงมาก ต่อไปใบสุดท้ายยังอะ ดูรอบห้องก่อน ใบสุดท้ายนะคะ คิดว่า ในตู้เสื้อผ้าของหลายๆคนอะ จะต้องมี กระเป๋าแบรนด์นี้อยู่นะคะ มันเป็นแบบ everyday look ได้เลยอะ เป็นใบที่ชอบมาก เห็นครั้งแรกก็คือ น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย และเป็นสีที่เราแบบสีที่ชอบอะนะคะ Artisha Box นะคะ น่ารักมากทุกคน คือเห็นเป็นแบบแบนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องแบบก็ใส่ของได้เยอะนะ เป็นชอบที่เขามีหลายช่องเนี่ยแหละ นี่ ชึบ แบบนี้ แล้วก็ สะพายนะคะ น่ารัก เอ้า ใส่ผิดด้านปะเนี่ย น่ารัก น่ารักมาก เบนอะชอบมาก กระเป๋าใบนี้นะคะ คือชอบมาก ความรู้สึกแบบว่าภูมิใจเหมือนกัน ชอบ texture ชอบทุกอย่างเลย คือใบนี้อยู่ด้วยกันมาแบบนานแล้วนะเนี่ย นานเหมือนกันนะ แบบยังคิดว่าจะใช้ไปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ส่งต่อ โอเคทุกคน นี่นะคะก็เป็นกระเป๋าของเบนเกือบทุกใบ นี่นะ กระเป๋าทุกใบคือกว่าจะได้มาก็คือเราคิดแล้วคิดอีกนะคะ แล้วก็มีความแบบว่า ภูมิใจมากในการเลือกสรรน้องมาอยู่ด้วยนะคะ ภูมิใจสุดๆในอนาคตนะคะ มันก็เป็นความฝันของเราเหมือนกันนะ แบบว่าอยากมีแบบพวกกระเป๋าที่เป็นแบบเป็นแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบรนด์แบบ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแบบงบเราถึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะซื้อไว้นะคะ เพราะว่า กระเป๋าทุกใบอะ texture แล้วก็การใช้งานอะถ้ามันดีมันก็อยู่กับเราแบบได้นานใช่ไหมทุกคน <laughs> ทุกใบคือคัดสรรมาแล้วว่าเธอต้องมาอยู่กับฉัน ยังไงก็ฝากช่องแบบเล็กๆไว้ด้วยนะคะทุกคนเบนซินทิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ทุกอย่างไปหมด <laughs> ได้ไหมแบบนี้ นั่งพื้นนะเธอคุณแล้วหน้ามันอะไรขนาดนั้น